สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Time Stone อีกแล้ว เราอยู่กันในเกม Rise of Eros นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้ามาเจอกันในเกมเกมนี้ ต้องไม่พ้นเรื่องการสุ่มกาชาแน่นอน ตอนนี้นะครับเกม Rise of Eros นะครับ ได้มีการอัปเดตตู้กาชาเข้ามาใหม่ เป็นตู้กาชาของน้องลิน และน้องไอรีนคนสวยนั่นเอง ซึ่งมาในธีม โจรสลัดและนางเงือกสาวครับ ซึ่งใครๆหลายๆคนที่เป็นแฟนของน้องๆนะครับ ไม่ควรพลาดตู้นี้นะครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเก่ง แต่เอาแค่เรื่องดีไซน์ความสวยแล้วก็น้ำหอมไม่ควรพลาด ซึ่งตัวละคร2ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองที่ผม ชอบรองมาจากน้องลุก ผมได้เตรียมตั๋วมาแล้ว100ใบสำหรับตู้นี้ เพื่อมาเอาการันตีเลย จะได้ตัวไหนกันนะ ระหว่างน้องลินหรือน้องไอรีน ซึ่งได้ตัวไหนผมก็ โอเคกับทั้งคู่อยู่แล้วสำหรับน้ำหอมนะ ไม่ว่าจะได้เป็นน้องลินหรือน้องไอรีน ตัวไหนก็ได้ ขอนะตัวนี้ อย่าหลุดเลทก็พอ โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ว่าผมจะเกลือหรือจะหวาน รบกวนเพื่อนๆนิดนึงครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้แล้ว รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม Time Stone ด้วยนะครับ สำหรับในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปข้างหน้า โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ ว่า100ใบที่ผมเตรียมมาเนี่ย จะเกลือหรือจะหวานกัน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดู10โลแรกกันเลยครับ เฮ้ยโหลดเลย มาถึงก็โหลด ถ้าพื้นหลังแดง ออกทองแน่นอน สกิปเลย แค่10ใบแรก ก็แสดงให้เห็นถึงความเค็มแล้ว ไปกันต่อครับ ไม่โหลด ไม่กระตุก สีฟ้าพรวน สกิปเลยละกัน 20 ใบแล้วนะ มาหน่อยก็ดีนะน้องๆ มาคู่เลยก็ดีนะ ไปกันต่อครับ 30ไม่กระตุก ไม่โหลดนี่แบบ ทำใจสกิปได้เลย เฮ้ย ไม่กระตุกไม่โหลดก็แดงได้ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ ไอรีนเหรอ หรือลิน
あなたは私のファンなのですから。
เอ๊ะคำพูดนี้ไม่คุ้นเลยนะ
私にはあなたを喜ばせる義務があります。
แฟนออฟมิน เฮ้ย ใช่ปะ มันต้องอย่างนี้ ดับไปที สวยงาม น้องนางเงือกไอรินคนสวยนี่เอง เบิ่มเบิ่มคือลือ มีอีกตัวปะมีอีกตัวปะขออีกตัว ตัวเดียว ไม่เป็นไรครับ 30 ใบมาแล้วนะ เอาล่ะ น้องลินคนสวยจะมาต่อหรือเปล่านะ ไปดูกันเลย ไม่โหลดแถมไปไวแบบนี้ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าจะมาต่อเลยอ่ะ
あなたは私のファンなのですから。私にはあなたを喜ばせる義務があります。
อะ อย่าบอกนะว่า ก็ได้อัพดาวไปในตัว เห็นคนในกลุ่มบอกว่ามันเก่ง โอเค ขอน้องลินได้ปะ จะเก็บน้ำหอมอะ ไปกันต่อครับ โลที่50เฮ้ย โหลดนาน พื้นแดงอีกรอบปะ ถ้าพื้นแดงอีกรอบนี่ฮานะ อ๋อ ไม่แดง ไม่แดง สกิปเลยถ้าอย่างนั้น โอเค ไปกันต่อครับ โลที่60เริ่มเค็มแล้ว สกิปเลย ต่อไปครับ โลที่70ขออีกสักตัวได้ปะ ไม่โลภเลย แต่ขอเป็นลินนะรอบนี้ ไอรินไม่ต้องละ พอละ สกิป ได้เศษธรรมดามา ต่อไปครับ โลที่80ไม่โหลด ไม่กระตุก เอ๊ะ มีกระตุกนิดนึง แดงปะ โอเค สกิปเลย ไม่มี ต่อไปนะครับ โลที่90 อย่าบอกนะว่ามาแค่ น้องไอริน2ตัวเฮ้ยน้องลินมาหน่อยก็ดีนะ โอ้โหข่าวโพรข่าวโพร โอเคครับ โรสุดท้ายโรที่100น้องลิน มาเถอะนะพี่ขอละ ชึบ เฮ้ย จอดำนานๆจอดำนานๆจอดำนานๆแบบนี้ ขอร้องละพื้นหลังแดงพื้นหลังแดง โอเค จะคลิปเลย โอเคครับ100ใบ รอบนี้ผมถือว่าไม่เกลือนะผมรู้สึกว่า มันโอเคนะ เพราะว่ามันอยู่ใน เรท2ตัว เพราะปกติมัน100ตัวมันต้องการันตี1ตัว แต่นี้ผม100ใบได้2ตัวแต่ได้เป็นน้อง ไอรีนทั้ง2ตัวเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเก็บเศษไปแลก น้องลินเพื่อสะสมน้ำหอมต่อไป สำหรับผม100ใบถือว่าโอเคนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับสุ่มกันไปเท่าไหร่กันบ้างและได้ตัว SSR หน้าตู้กันหรือเปล่า อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย หรือจะมาขิงผมก็ได้นะครับว่านี่ผมเปิดไป50ได้3ตัวผมเปิดไป40ได้3ตัว หรือ 4-5 ตัวก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เผื่อจะเป็นแรงกระตุ้นให้ผมอิจฉา ได้สุ่มต่อไป โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Time Stone ด้วยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน